สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ และตอนนี้ทุกท่านก็อยู่กับไอแลนด์ทัทิชานะคะสำหรับในวันนี้เนี่ยก็จะพาทุกคนมาเพิ่ม skill ในการ Day Trade ค่ะ แล้วก็เป็นการเตรียมตัวในช่วงวันหยุดก่อนที่เราจะไปเทรดจริงในวันที่ตลาดเปิดนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยจะมาให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าในการวางแผนของไอเนี่ยทำอย่างไรนะคะ แล้วก็มีเครื่องมืออะไรบ้าง เราต้องดูอะไรกันบ้างค่ะ มาเริ่มไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนๆเราจะเข้ามาที่หน้าของ Set Trade ค่ะ อันนี้นะคะก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูหุ้นติดอันดับกันก่อนเนาะ ซึ่งตัวเองนะคะก็ใช้ทริคนี้ในการหาว่าหุ้นตัวไหนจะวิ่งนะคะ แล้วก็กลุ่มไหนที่กำลังจะมาค่ะ โดยคลิกเข้าไปนะคะที่คำว่าหุ้นด้านบนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราเลื่อนลงมาให้ดูนะ เสร็จแล้วนะคะก็คลิกไปที่คำว่าจัดอันดับ Top ยี่สิบ Ranking ค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราจะดูจากช่องนี้ ราคาเพิ่มขึ้น ยี่สิบ อันดับ แล้วก็ดูหุ้นที่น่าสนใจได้เลยนะคะ นี่ก็จะมี เจ ที เอส ปริมาณซื้อขายนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ล้านกว่าหุ้นนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวอื่นเนาะ อันนี้เปอร์เซ็นต์เขาเยอะนะคะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ บวกขึ้นมา แล้วก็ตัว อี เอ็ม ซี โห ตัวนี้วอลลุ่มการซื้อขายเยอะนะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านหุ้น โอ้โห อ่ะ เดี๋ยวเราสนใจตัวนี้นะคะ เราก็คลิกขึ้นมาเลยค่ะ เพื่อที่จะดูข้อมูลนะ คลิกเพิ่มไปเลยนะคะ เป็นการสร้าง new template อ่ะ ดูนะคะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปดูข้อมูลได้เลยค่ะ อย่างหุ้นตัวนี้นะคะ อี เอ็ม ซี ถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยรู้เลยว่าหุ้นเขาทำอะไรให้คลิกไปที่คำว่าบริษัทหลักทรัพย์ด้านบนนะคะ แล้วก็มาดูค่ะว่าเขาทำธุรกิจอะไรนะคะ จากตรงนี้กลุ่มอุตสาหกรรม อสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง แสดงว่าหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยมานะคะ แล้วก็หุ้นในกลุ่มเดียวกันตัวอื่นเนี่ยก็น่าจะวิ่งตามกันมา ถ้าเกิดตัวนี้มาแล้วนะคะแล้วก็มาดูอีกหนึ่งตัวค่ะ ที่เมื่อกี้บอกว่าสนใจนะคะ ก็จะเป็นตัว Jasmine Telecom System คลิกเข้าไปดูที่เดียวกันค่ะ ก็จะเห็นว่าเขาอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนะคะ แล้วก็มาดูที่หน้าเดิมค่ะ ก็จะเห็นว่าอ่าเนี่ยมีตามกันมานะคะ อย่าง ที ดับเบิลยู ซี เนาะ ตัวนี้นะคะก็มาเหมือนกัน แล้วก็มีหุ้นตัวไหนอีกที่เราสนใจไหนลองเลือกสิอ่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ วันตอนนี้เราดูกันที่ตลาดเซ็ตเนาะ แต่ว่ามันจะมีหุ้นตัวเล็กนะคะ ที่อยู่ในตลาด เอ็ม เอ ไอ นะ ก็คลิกเข้าไปดูได้นะคะ หุ้นที่ติดมานะคะ ในราคาเพิ่มขึ้น ยี่สิบ อันดับก็จะมีหุ้น News ซึ่งราคาเปลี่ยนแปลงไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ว่ามาดูราคาล่าสุดที่เขาปิดตลาดนะคะ จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง หุ้นราคาต่ำบาทแบบนี้เป็นหุ้นที่ค่อนข้างน่ากลัวค่ะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะ อย่างตัวเองก็จะไม่เล่น คุณคิดดูนะ สมมติว่าราคามันเพิ่มขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์สาม อะไรแบบนี้ ก็ขึ้นมาอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วปะ เออ นะคะ อย่างเงี้ยเราจะไม่เล่นนะคะ ทีนี้ขยับมาดูนะคะ เอ แคป เอ แคป ก็เป็นหุ้นบาทกว่าๆนะคะ ก็น่าสนใจอ่ะ อ่ะ เราลองคลิกเข้าไปดูนะคะว่าเป็นหุ้นอะไร เอ แคป นะคะ ตัวนี้เป็น Capital Group ก็คือธุรกิจการเงิน ตัวอื่นก็มานะ อย่างในตลาดเซ็ตเองก็จะมีหุ้นใหญ่อย่าง เอ็ม ที ซี ที่ติดเข้ามาด้วยนะคะ ติดสแกน แล้วก็มาดูตัวนี้ค่ะ วอลลุ่มเยอะมาก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านนะคะ วอลลุ่มการซื้อขาย บริษัทอะไรเอ่ย อ่ะ มาดูซิว่าธุรกิจเขาคืออะไร เทคโนโลยีนะคะ คือช่วงนี้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยจะเล่นหุ้นพวกเทคโนโลยีอะไรพวกนี้เนาะที่มานะคะ แล้วก็วันศุกร์เนี่ยก็มีทั้งอสังหาริมทรัพย์ พวก แคปิตอล ต่างๆที่ขึ้นมาตามๆกันนะคะ ก็เป็นแนวโน้มว่าในอาทิตย์หน้าเนี่ยก็อาจจะวิ่งต่อได้นะคะ และทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูนะคะหน้ากราฟกันดีกว่าสำหรับโปรแกรมที่จะใช้ในการ Day Trade นะคะ ตัวช่วยของไอซ์เนี่ยก็จะมีตัว Compare Average Volume Price นะคะ Space Price Analysis แล้วก็จะมีกราฟ รวมไปถึงวันนี้เนี่ยไอซ์จะเพิ่มเติมเป็นตัวหน้า Bid Offer มาให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องแบบสวิปเปลี่ยนไปหน้าอื่นเพื่อที่จะไปดู Bid Offer อีกทีหนึ่งหรือว่าไม่ต้องไปจ้องจากตัวมือถืออีกทีหนึ่งอะนะคะ ง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวไว้เนี่ยจะให้เพื่อนๆนะคะทำตามไปพร้อมๆกันเนาะในเรื่องของการเพิ่มหน้าต่างของตัว Bid Offer ค่ะ สำหรับการเพิ่ม Bid Offer นะคะให้ทุกคนเนี่ยคลิกเข้าไปที่คำว่า Price ที่อยู่ด้านบนเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนมาที่คำว่า Bid Offer เลื่อนมาที่ Set แล้วก็คลิกเข้าไปที่ เปอร์เซ็นต์ Volume นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้หน้าต่างของ Bid Offer ขึ้นมา เพื่อนๆสามารถที่จะย้ายไปมุมซ้ายมุมขวาบนล่างได้เองเลยนะคะ ตรงนี้ง่ายๆเลยค่ะ ลองทำดูนะ หลังจากปรับหน้าจอตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆเนี่ยคลิกมาตรงที่ Compare Average Volume Five คุณจะเห็นคำว่า Exclude ดี ดับเบิลยู ถ้าเกิดเราคลิกออกนะคะ ก็จะมีหุ้นที่เป็น ดี ดับเบิลยู ติดเข้ามาด้วย แล้วก็ถ้าเกิดเราคลิกไปอีกหนึ่งครั้งนะคะ เจ้าหุ้น ดี ดับเบิลยู ก็จะหายไป คือแล้วแต่นะ เผื่อบางคนจะชอบเล่น Day Trade ด้วย ดี ดับเบิลยู นะคะ แต่ส่วนตัวของไอ้เนี่ยเล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะคะ ก็ก็เลยแบบขอออกก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่า ดี ดับเบิลยู เนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงมากกว่านะคะ เมื่อเราได้หน้าต่างมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมลิงก์กันด้วยนะ ระหว่างตัวกราฟแล้วก็ Bid Offer นะคะ ก็ให้คลิกด้านบนค่ะ ตรงแถบสีเทาของทุกตารางนะคะ แล้วก็ให้กดไปที่คำว่าลิงก์ ให้หาคำว่าลิงก์นะ แล้วก็เลือกเป็นลิงก์เดียวกันนะคะ อย่างของไอ้เนี่ยเลือกเป็นลิงก์สองก็ต้องสองเหมือนกันนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงหน้า spread วันนี้ตลาดมันปิดอยู่ spread มันก็จะไม่วิ่ง แต่อธิบายให้ฟังก่อนนะคะ อย่างช่องหนึ่ง space เนี่ยหมายความว่าหุ้นที่เขาวิ่งเข้ามานะคะ ในช่องนี้เนี่ยจะเป็นราคาที่เพิ่มขึ้นหนึ่งช่อง แล้วก็ช่องสอง space นะคะ ถ้าเกิดหุ้นวิ่งเข้ามาก็จะเป็นราคาเพิ่มขึ้นสองช่อง ส่วนสาม space นะคะ นั่นก็คือหมายความว่าราคาหุ้นตัวนั้นเนี่ยวิ่งขึ้นมาสามช่องและแล้วถ้าเมื่อไหร่ที่หุ้นนะคะเข้ามาหนาๆในช่องสาม space เจ้าหุ้นตัวนั้นเนี่ยจะเป็นหุ้นที่ไอสนใจนะคะ แล้วก็เลือกเข้ามามอนิเตอร์คือลากเข้ามาในกราฟได้เลย พอเราลากหุ้นเข้ามาในกราฟเนี่ยเจ้าตัว bid offer นะ มันก็จะเป็นเปลี่ยนนะคะ ก็คือลิงก์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อหุ้นตัวนั้นๆด้วยนะคะ แล้วก็เป็นข้อมูลของหุ้นตัวนั้น อย่างเช่น เราลาก อี ที ซี เข้ามาตัว bid offer ก็จะเป็นของ อี ที ซี แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ลิงก์กันนะ มันก็จะไม่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดลิงก์กันด้วยนะคะ และก็ตัวหน้ากราฟเนี่ย time frame ที่ไอใช้นะคะ จะเป็น สาม นาที แล้วก็ ห้า นาทีค่ะ สามารถที่จะคลิกตรงชื่อหุ้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นเลขสาม แล้วก็คลิกหรือว่า enter ได้เลยนะคะ มันก็จะเปลี่ยนเป็น สาม นาทีให้เรา ถ้าอยากได้เป็น ห้า นาทีก็คลิกแล้วก็พิมพ์เลข ห้า ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ enter ค่ะ เช่นเดียวกันเลยนะคะ ก็จะได้เป็นกราฟ ห้า นาทีขึ้นมาแบบนี้ ตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเอามาดูกันนะคะ คือที่ไอใช้เป็น สามถึงห้า นาทีเนี่ย ถ้ามากกว่านั้นนะคะ เขาจะเรียกกันว่าหุ้นบูด นั่นก็คือไม่เล่นนะคะ จะไม่ดูนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะดูแค่ time frame ไม่เกิน ห้า นาทีเท่านั้นค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาไล่ดูตัวกราฟได้เลยค่ะว่าน่าสนใจไหม อย่าง อี ที ซี เนี่ยมีการกระโดดของราคาในช่วงเช้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็หนืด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 หมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะใน time frame ห้า นาทีไอ้ก็จะไม่เล่นนะ ไม่น่าสนใจเท่าไหร่นะคะ volume ก็ไม่ได้หนาแน่นอะไรมากนะคะ เราก็ต้องดู bid offer ประกอบกันไปด้วยนะคะในวันจริง ถ้าฝั่ง offer หนาๆเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจเนาะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูหุ้นตัวถัดไปกันดีกว่านะคะ เราจะดูเป็นหุ้นอะไรกันดี ลองมาดูตัวนี้นะคะ ไอ ซี เอ็น วิธีการก็ไปลากจากช่อง Compare Average Volume Price มาใส่ก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้นเลย แล้วคุณจะเห็นว่าเขาลิงก์กันนะระหว่างตัว ไอ ซี เอ็น ที่เป็นช่องกราฟแล้วก็ Bid Offer นะคะ พอเราลากลานนาเข้ามาค่ะ เนี่ยค่ะ ช่อง Bid Offer หน้าต่างนี้นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเนาะเป็นลานนานะคะ นี่คือการลิงก์กันเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะคะ ก็ขอเช็คเอาไว้เลยละกันนะคะ เผื่อว่าวันจันทร์เนี่ยเราจะเล่นเนาะ ถ้าเกิดเขามีการวิ่งของราคาอีกนะคะ ก็น่าจะเข้าไปเล่นด้วยนะคะ ตัวนี้ ลองมาดูซิ กราฟ ห้า นาทีเนี่ยสวยมากเลยนะคะในช่วงเช้า คือวันก่อนคือรู้สึกว่าเมื่อวันพฤหัสนะคะ เขาจะทำทรงไว้สวยแล้วก็ติดสแกน แล้วทีนี้วันศุกร์เนี่ยก็มีการวิ่งของราคาในช่วงเช้าอีกรอบหนึ่งนะคะ มาดูอีกหนึ่งตัวนะคะ เอ พี แอล นะคะ ตัวนี้ก็สวยมากกราฟนะคะ เขาเล่นกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะ แล้วก็ไปเล่นกันอีกทีนึงในช่วงบ่ายด้วยนะคะ แบบนี้หุ้นบางตัวนะคะ ก็จะเล่นทั้งช่วงเช้าช่วงบ่ายเพื่อนๆก็ลองไปจับตามองเอานะคะ แต่ว่าบางตัวเล่นรอบเช้ารอบเดียวก็ได้เงินแหละ ทีนี้นะคะเราย้อนกลับไปดูที่ ไอ ซี เอ็น กันบ้างนะคะ ไอ ซี เอ็น เนี่ยวันนั้นไอก็ซื้อเหมือนกัน ซึ่งบางคนนะคะเขาก็จะมีสไตล์ในการซื้อแบบ buy on dip คำนี้ก็คือรอให้หุ้นมันย่อแล้วค่อยเข้าไปซื้อ แต่ถ้าเป็นสไตล์ไอใช่ไหมคะ ก็จะต้องดู volume ก่อน ถ้า volume เข้ามาในช่อง สาม space เยอะๆ ก็จะเข้าไป ตอนวันนั้นที่เข้าไปดูนะคะ มันจะอยู่ที่ช่วงราคาประมาณ สี่จุดสี่สี่ สี่จุดสี่หก ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เข้าไปซื้อนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาดูสัญญาณนะคะของการกลับตัวก็คือช่อง volume ด้านล่างค่ะที่เป็นแท่ง ไอ้เคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ว่ามันจะต้องเป็นแท่งสีแดงสองแท่งคู่กันใช่ไหมคะ ถึงจะจบรอบ ก็จะไม่มีการวิ่งต่อแล้ว แต่ว่า วันนั้นน่ะทุกคนช่วงเช้าอ่ะเออมันมีแท่งสีแดงขึ้นมาสองแท่งแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมพอเป็นแท่งนี้นะคะ มันมีการจบรอบจริงๆค่ะ ในรอบเช้า เห็นไหมพอตรงนี้ปุ๊บนะคะ ถ้าเกิดใครที่ไม่ขายเนี่ยมันก็จะมีการล่วงลงมา จังหวะนี้ค่ะเราควรจะขายแล้วก็รอนะคะ รอว่าจะมีสัญญาณการเล่นอีกรอบหรือเปล่าในช่วงบ่ายแล้วค่อยเข้าไปซื้อก็ได้ค่ะ ซึ่งบางคนอาจจะมีการซื้อแบบ buy on dip รอย่อแล้วเข้าไปซื้อ แล้วก็รอมันขึ้นนะคะ แต่ว่าส่วนตัวไอ้เนี่ยไอ้จะรอจากฝั่งสาม space เท่านั้นค่ะ แล้วในช่วงบ่ายเนี่ยมันก็มี volume เข้ามาจริงๆนะคะ แล้วก็วิ่งเข้ามาในช่องสาม space นั่นก็คือมีการกระโดดของราคาถึงสามช่อง ไอ้ก็ตาม follow ไปเลยค่ะ เป็นการ follow trend เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เป็นแนวต้านนะคะทุกคน ตอนนั้นนะคะไอ้ก็ไปดู offer ประกอบ ในจังหวะนั้นเนี่ยไอ้ไม่ได้แคปหน้าจอหรืออะไรไว้ หรือว่าไม่ได้มีการถ่ายวิดีโอนะ ก็เสียดายเหมือนกันนะคะ อยากให้เห็นภาพจังเลย เอาเป็นว่าวันนั้นนะคะ ช่วงนี้ offer เขาหนามากค่ะ ก็เลยมองว่าถ้าสมมติว่ามันทะลุแนวต้านขึ้นไปได้มันน่าจะวิ่งต่อ แล้วเขาก็วิ่งต่อขึ้นไปจริงๆค่ะ ทีนี้จังหวะขายในรอบบ่ายนะคะ เราก็มาดูแท่งสีแดงเหมือนเดิม แต่ว่าแท่งสีแดงเนี่ยเขาเป็นแท่งเดียว จังหวะนั้นน่ะจริงๆอ่ะถ้าเป็นส่วนตัวนะไอ้ขายไปตั้งแต่ราคาประมาณสี่บาทแปดสิบกว่าๆแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ทีนี้ถ้าเกิดใครที่บอกว่าจะรอ คุณก็ต้องรอสัญญาณการจบรอบก็คือมีแท่งแดงสองแท่ง ซึ่งเจ้าแท่งแดงเนี่ยเราไม่ได้ดูจากกราฟนะคะ เราจะดูจากแท่ง volume ที่อยู่ด้านล่างค่ะ แล้วก็ตัวกราฟเนี่ยเป็นแค่แนวโน้มนะว่ามันจะขึ้นหรือจะลงนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอวิเคราะห์คร่าวๆเพียงเท่านี้ละกัน แล้วก็ต้องบอกว่าไม่ได้ชี้นำให้คุณไปซื้อหรือว่าขายหุ้นตัวไหนนะคะ เป็นแค่การยกตัวอย่างเท่านั้นค่ะ ส่วนในเรื่องของรายละเอียดการวิเคราะห์กราฟต่างๆ อาจารย์ออฟก็ได้ทำคลิปไว้ให้กับพวกเราแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะไปคลิกดูกันได้ค่ะ เพื่อวางแผนไปดูกันว่าหุ้นตัวไหนนะคะที่มีแนวโน้มใน time frame day ที่เป็นขาขึ้น อันนั้นก็น่าสนใจนะคะ แล้วก็มาดูใน time frame ห้า นาที สาม นาที ในกราฟที่ไอเซตให้กับทุกคนแบบนี้อีกทีนึงนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะ อย่าซื้อหรือว่าขายตามไอนะ ไม่ใช่ว่าพอเรามาพูดถึงแบบนี้แล้วก็ไปไล่ไล่ซื้อตามไม่ใช่นะคะ ไม่ได้นะ คุณต้องไปดูกันเองแล้วก็ต้องฝึก skill ให้มากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาบอกรายละเอียดเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะ ว่าวิธีการเซตหน้ากราฟ แล้วก็วิธีการที่ไอแลนด์เองเนี่ยไปเช็คหุ้นนะว่าวันที่ตลาดเปิดหรือว่าอาทิตย์หน้าอะไรแบบนี้นะคะ หุ้นตัวไหนหรือว่ากลุ่มไหนที่กำลังจะวิ่งต่อไปก็จะเช็คประมาณนี้เลยนะคะ เป็นการเปิดรายละเอียดให้ทุกท่านได้ดูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะสำหรับวันนี้ใครที่เห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกันกดแชร์ไปด้วยนะคะ และถ้าเกิดท่านไหนที่มี trick อะไรดีๆค่ะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ ไอรออยู่นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ น่ารักมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะไอแลนด์ขอฝากค่ะในการกดกระดิ่ง ถ้าหากใครที่ยังไม่กดกระดิ่งนะคะ กดเอาไว้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่จากทางช่องค่ะ แล้ววันนี้ทุกท่านยังสามารถที่จะสมัครสมาชิกเพื่อที่จะรับหุ้นการบ้านได้ด้วยนะคะ การสมัครเนี่ยจะมี สาม แพ็กเกจนะคะ ก็สามารถที่จะไปอ่านรายละเอียดด้านล่างคลิปนี้ได้ หากคุณสงสัยรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม คุณสามารถที่จะแอดเข้าไปสอบถามได้ค่ะที่ ไลน์ at money hero แล้ววันนี้นะคะแลนเองก็ขอฝากช่องทางในการติดตามของไอด้วยไม่ว่าจะเป็น Instagram ทาทิชาจตุรบุญค่ะ Facebook Fanpage ทาทิชาจตุรบุญ และก็ YouTube นะคะ เอ็ม ซี Iceland วันนี้นะคะแลนก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆ แล้วก็สนุกกับการเทรดนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ